ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ
หลังจากที่มีหนุ่มนครนายกคนหนึ่งปีนขึ้นไปตัดกิ่งไม้ ระหว่างนั้นลมมันพัดกิ่งไม้ไปชนกับเสาไฟฟ้ากับสายไฟฟ้า ไฟฟ้าช็อตครับ เรื่องนี้ไปสติข่าวกับคุณคิงพิรวัตรกันครับ
ติดตามช่วงสติข่าวกับคิงพีรวัตรครับคุณผู้ชมครับเหตุการณ์ล่าสุดที่นครนายกผู้ชายคนหนึ่งอายุ 20 กว่าๆเขาบอกว่าเขาเป็นช่างรับเหมาตัดแต่งกิ่งไม้แต่ก็อาจจะทำหลากหลายอาชีพเพิ่มเติมเนี่ยนะฮะ เขาถูกว่าจ้างให้ไปตัดแต่งกิ่งไม้ตรงจุดนี้จังหวะที่กำลังจะหักกิ่งไม้เบี่ยงหลบไม่ให้ร่วงไปที่บ้านคนเนี่ยปรากฏว่าไอ้กิ่งไม้เนี่ยนะฮะไปพาดกับสายไฟแล้วตัวเขาก็ถูกไฟช็อต ตายคาที่ตายบนที่สูงตรงนี้ฮะแล้วก็นำร่างลงมาส่งไปชันสูตรก่อนบำเพ็ญกุศลทางศาสนา คุณผู้ชมครับเหตุการณ์ที่ปีนขึ้นไปตัดแต่งกิ่งไม้แล้วถูกไฟดูดไฟช็อตเจ็บบ้างตายบ้างเกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้งมากมีทั้งที่เป็นข่าวแล้วก็ไม่เป็นข่าว ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ครับเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นหลายต่อหลายครั้งทั้งในพื้นที่กรุงเทพมหานครปริมณฑลแล้วก็ต่างจังหวัดการไฟฟ้าเคยออกมาเตือนแล้วนะครับบอกว่าอะไรคนที่จะขึ้นไปตัดแต่งกิ่งไม้คุณต้องมีความรู้ความเชี่ยวชาญแล้วต้องระมัดระวังเนื่องจากอะไร ไอ้สายไฟฟ้าคุณผู้ชมมันมีแรงดันไฟฟ้าสูงถึง 22,000 โวลต์นะฮะ สูงกว่าไฟบ้านเนี่ย100 เท่านะ แล้วต่อให้เป็นกิ่งไม้แห้งก็ตามแต่ถ้ามันไปพาดผ่านกับสายไฟซึ่งแรงดันไฟฟ้ามันสูงมากมันมีโอกาสที่กระแสไฟมันจะวิ่งผ่านจากกิ่งไม้มาสู่ร่างคนที่อยู่ใกล้บริเวณนั้นได้และโอกาสถูกดูดถูกช็อตมีสูง ดังนั้นระยะปลอดภัยคือวัตถุต่างๆต้องอยู่ห่างจากสายไฟแรงสูงที่อาจจะเปลือยเปล่าเนี่ยอย่างน้อยๆคือเมตรถึงเมตรครึ่งขั้นต่ำนะฮะห่างมากได้กว่านั้นยิ่งดีเพราะไม่อย่างนั้นแล้วถูกดูดถูกช็อตขึ้นมาไม่เจ็บก็ตายอาการสาหัสน่าเป็นห่วงฟังคำเตือนเพิ่มเติมจากผู้เชี่ยวชาญครับ
เราต้องรู้ว่าสายไฟตรงนั้นมีแรงดันเท่าไหร่ โดยคร่าวๆเราแบ่งเป็น3กลุ่มคือแรงดันต่ำแรงดันกลางแรงดันสูง ถ้าเกี่ยวข้องกับการตัดแต่งต้นไม้ในจุดที่ใกล้สายไฟแรงดันกลางกับแรงดันสูงนี่ต้องให้คนที่รู้เรื่องหรือว่าชำนาญเรื่องนี้ดำเนินการครับไม่ควรดำเนินการเอง คนที่ช่วยก็ต้องระวังว่ากระแสไฟยังเคลื่อนอยู่หรือเปล่า มีวิธีการโดยเฉพาะเลยครับ การเดินเข้าไปใกล้คนช่วยถ้าไม่ระมัดระวังจะเสียชีวิตตามอีกหนึ่งคน เพราะฉะนั้นในการเข้าไปช่วยเนี่ยจะต้องกระโดดเท้าคู่เข้าไปเลย เพื่อไม่ให้กระแสไฟผ่านตัวเรา เพราะฉะนั้นการที่จะตัดแต่งต้นไม้ให้ถูกต้องเนี่ยต้องมีความรู้ต้องมีทักษะ ถ้าไม่มีก็ควรจะไปเรียนรู้ซะก่อน
จะตัดแต่งกิ่งไม้ต้นไม้ ต้องมีความรู้มีทักษะที่เชี่ยวชาญผ่านการอบรมมานะฮะ หรืออาจจะแจ้งการไฟฟ้าก็ได้แจ้งการไฟฟ้าเขาจะมีเจ้าหน้าที่เนี่ยไปช่วยเหลือดูแล
ครับ
โดยเฉพาะไอ้กิ่งไม้สูงๆที่ผ่านสายไฟใกล้สายไฟ
ครับ
อย่าทำเองถ้าไม่เชี่ยวชาญเพราะเสี่ยง
ใช่
ครับ
ตาย ส่วนคนไปช่วยก็ต้องระวังไม่อย่างนั้นแล้วอาจจะตายเพิ่มก็ได้
ใช่มันต่อกันเนอะ
ครับ
ใช่ฮะ
ผมเรียนรู้อย่างเดียวว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยผมถีบอย่างเดียวเลย
ต้อง
ทั้งสองท่านต้องระวังนะ
ถีบเท้าคู่ด้วยนะ
อ๋อถีบเท้าคู่ใช่ไหม
ให้เขาหลุดใช่ไหมให้เขาหลุดจากกระแสไฟนะ
ผมไม่เป็นไรผมจำไว้แม่นถ้าเกิดอะไรขึ้นกับทั้งสองคนผมพร้อมช่วยเสมอนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ได้ครับ
สวัสดีครับ ผมจั๊ด ธีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าว เข้าถึงคุณ